กับการมาของละครคุณธรรม แม่คือตัวต้นเรื่องที่ทำให้กระแสละครคุณธรรม fever มากกับประโยคที่ว่าอดทนจนกว่าจะ land
อดทนจนกว่าจะ land
<laughs> มันมายังไงแม่ทำไมอยู่ๆแม่แบบเอ้ยทำละครคุณธรรมกันดีกว่า
ตอนนั้นอะมันถูก spoil ด้วยงานพรีเซนเตอร์เยอะมาก
อ่า
อ่ามีช่วงหนึ่งจะเห็นแบบพรีเซนเตอร์แน่นมาก
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยจะทำคลิปลงโซเชียลเพจ After Yum เนี่ย
อ่า
ก็ต่อเมื่อมีพรีเซนเตอร์
อ่า
จ้าง แล้วมันมีอยู่สองปีพอมันจ้างครบแล้วเขาไม่เอา media อะไรแล้วอะกระเทยก็แบบเออไม่ทำอะไรกันละขี้เกียจจนดิวก็บอกแม่เพจเรามันเงียบไปไหม
อ่า เออ
เออทำรายการรายการอาหารกันไหมไปชิมร้านอาหารกันได้นะแม่ก็เลยดิวน้องคนที่ทำร้านทำถ่ายอาหารเก่งๆอ่ะ
ค่ะ
คิวไม่ว่างแม่แม่แม่หนูชอบดูละครกับคุณธรรม
อุ้ย
ดิวบอกเลยเออเอาสิถ่ายละครกันเพราะแม่ก็สมัยก่อนเราทำโซเชียลกันมาก่อนไงทำแบบผู้จัดการบ้างทำปลาช่อนลุยสวนบ้างทำต่างคนต่างทำทางถนัดมาในวงการบันเทิงนี่ก็บอกว่าดูแต่แม่ไม่คุณธรรมนะสิเอาไงวะ
ค่ะ <laughs>
ลองแม่ลอง
อ่า
เราก็เลยบอกอ่ะบทแรกมาเลยนะมีบทเลยนะปิ้นบท
อ๋อมีเป็นบทจริงจังเลย
ปิ้น dialogue จริงจังเลยแล้วก็เล่นเศร้า
อ๋อ
จำได้เลยเริ่มถ่ายคือเมษา
ค่ะ
เล่นเศร้าเบนเชื่อป่ะตอนวันนั้นอะไอเดียที่มันเกิดขึ้นที่จะเล่นอะ อี พี จริงๆ อี พี หนึ่งมีลูกค้าลงแล้วนะ
อ๋อ
แต่ยังไม่เอาลงเก็บไว้ อี พี สาม
อา
เพราะว่าเราเราต้องหาทุนมาทำก่อน
อาค่ะ
เพราะถ้าทำมันต้องทำยาวก็แล้วทีเนี้ยก่อนทำเนี่ยคุยกับลูกค้าอีกหลายๆเจ้ามันก็เลยเต็มไปถึงประมาณหกเดือนแปดเดือนแล้วไง
อา
ว่ามีลูกค้ามา support แล้วลูกค้าซื้อความเชื่อ
เออ
ว่าเราจะทำอะไรเพราะเราสาย production
เพราะตอนนั้นยังไม่เห็นด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่แต่เขาก็เห็น production จากที่เราถ่ายคลิปทำนู่นทำนี่มาจน
อา
อี พี แรกเนี่ยเก็บขยะก่อน
อาเป็นแบบว่าคนเก็บขยะจนๆอา
ไม่มีชื่อนะ ห้า อี พี ถึงจะชื่อหวี
อา
แต่ไอ้หนปูลมเนี่ยคิดชื่อมาแล้วนะว่าชื่อปูลมมันแต่
อา
อี พีแรกหนูชื่อปูลมหนูชื่อปูลมเก็บขยะเป็นคนจนๆแต่มันมีความ
อาๆๆ
contrast หรือความบ้งอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะเอ่อทาทาเล็บทาเล็บเจลลูกแก้วซื้อรองเท้านั้นยางใหม่ๆแล้วเดินไปเก็บขยะแล้วเจอคู่เก่าแล้วดีใจแล้วถอดเปลี่ยนทุกอย่างทำ contrast หมดเลยแต่ก่อนทำเนี่ยศึกษานะเบน
อ๋อ อ๋อไม่ได้จากความบังเอิญใช่ไหมคะ
ศึกกระเทยโดนด่าใน TikTok ไง
อา
ยำหวานร้านไม่มีคนกระเทยโดนด่าทุกอย่างเลย